ส่งมอบถึงที่กันอีกแล้วครับผมเป็นอีกหนึ่งคันครับซื้อรถแบบไม่เห็นรถอีกแล้วนะครับผมนะเอาบางคนอุ้ยทำไมกล้าซื้อครับให้ดูครับพี่รถมือ2แล้วไงสภาพป้ายแดงแล้วกันนะครับหลังขายอีก2ปีดอกเบี้ยเริ่มต้นอีก2บาทครับคันนี้ใส่แม็กนะครับจัดทรงให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าหน่อยจะได้เห็นภาพแบบชัดเจนครับว่ารถคันนี้ป้ายแดงขนาดไหนครับป้ายแดงยังไงผมก็อย่างนั้นนะครับพี่ไอ้ที่แตกต่างกันคือออกรถ10บาทไม่มีจ่ายเพิ่มเอาแบงค์10มาแลกได้อีก100,000นะครับและคันนี้เหมือนที่บอกครับคอมเมนต์แล้วก็แชร์เข้ามาคนซื้อไป1เส้นไอ้คนคอมเมนต์1เส้นคนแชร์1เส้นเป็น2เส้นครับคันนี้ สุดยอดนะครับผมนะให้ดูครับใหม่เอี่ยมนะป๊อปตามสั่งอยากได้อะไรสั่งมานะครับผมซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำคันนี้จัดไปเรียบร้อยครับออกรถ10บาทเดี๋ยวไปดูกันบ้างว่าส่งไหนนะอันนี้ส่งที่ไหนนะ
สมุทรสาครครับผม
เลยกรุงเทพอีกโอ้โหขอบคุณลูกค้ามากนะครับ
ใช่ครับ
ไม่รู้เลยครับว่าสุดไม่สุดนะครับแต่ลูกค้าที่อยู่ทางภาคกลางก็มาซื้อผมทุกรายใครอยากได้งี้อีกด่วนนะพี่โปรโมชั่นล่าสุดของเราครับออกรถ10บาทไม่มีจ่ายเพิ่มคนซื้อเอาแบงค์10มาแลกได้100,000สำหรับคนแชร์เอาไปเลย10,000และสำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามารับทันทีทองอีก1เส้นเหมือนเคสรายนี้นะครับผมนะแล้วก็ติดต่อมาเลยครับ10คนแรกที่เบอร์
0963684420 ครับ
เหลืออะไรมาที่
@222A ครับ
ตามนั้นเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งทุกทาง Facebook YouTube TikTok นะครับเรามีรถมากกว่า300คันที่ลูกค้าเลือกซื้อที่เดียวจบทุกเงื่อนไขรถมือ2สภาพป้ายแดงกันเลย2ปีดอกเบี้ยเริ่มต้น2บาทเรากันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพี่ก้องไปแม่กลับใหม่ไม่ได้ลงมาเต้นหนึ่งที่ดูแลหนึ่งที่ฟรี ทั่วประเทศนะครับผมไปสวัสดีครับ